สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร เป็นความรักในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เนาะ เปิดไพ่มาแล้วในฝั่งของคุณแล้วก็เขาคนนั้นนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ เป็นการอ่านทั่วไปเรื่องราวสามารถที่จะสอดฝั่งกันได้ด้วยเนาะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวทางด้านกฎหมายนะคะ เป็นผู้พิพากษาหรือว่าทนายความก็ได้ เป็นไพ่ Justice เหมือนมองว่าชาวมังกรหลาย ๆ ท่านอยู่ในจุดที่เราพยายามจะใช้สมองของเราในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์หลาย ๆ อย่างมันหยุดนิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเลยในช่วงที่ผ่านมา และในตอนนี้คุณน่าจะรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณรักเขาจนคุณไม่รู้จะทำยังไงต่อไปแล้ว เพราะบางท่านอาจจะพบเจอว่าเขาคนนั้นมีภาวะปิดกั้นกับคุณ ปิดใจกับคุณ เหมือนได้แค่คุย เหมือนได้แค่เจอ แต่ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่นะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะมีการบล็อก การปิดกั้น การปิดใจเกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้นะคะ ทีนี้ไพ่ความรู้สึกในใจของคุณขึ้น2ถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการอยากจะหันหน้าเข้าหากัน อยากจะพูด อยากจะคุยกัน วันมองว่าคุณยังรักเขามากแหละคนคนนี้ มีความรู้สึกตกหลุมรัก หรือว่ามีความรู้สึกที่เราคลิกกับเขา อยากจะรู้ว่าในใจของเขาคิดอะไรอยู่เนาะ เพราะว่าเขาในตอนนี้อาจจะเหมือนคนที่ดูนิ่งๆ และทำให้เราอ่านยากเข้าใจยาก แล้วความเป็นมังกรของเราไม่ชอบอะไรค้างคาอยู่แล้วนะคะ อยากจะทำอะไรให้มันชัดเจน รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่ว่าตำแหน่งอดีตขึ้น8เหรียญ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสม่ำเสมอ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น คือข้อดีของไพ่ใบนี้คือมันก็ไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมเนาะ แต่ว่าข้อเสียของมันคือก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ ไพ่ใต้สำขึ้นจำแพลนหลายๆท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบไปๆกลับๆกันเนาะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีธนูและลัคนาธนู ทีนี้เหมือนขอหนึ่งใบให้ Justice หน่อยว่า Justice ของคุณคืออะไรนะคะ ไพ่ Justice เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการพยายามจะคิดชั่งใจ พยายามจะหาคำตอบหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะ มีไพ่9เหรียญนะคะ ไพ่ใต้สำขึ้น The Fool หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราก็ไม่รู้หรอกนะว่าจุดหมายปลายทางมันจะ ลงเอยแบบไหน แต่ว่า เราเองก็เอาคนคนนี้ออกไปจากความคิดของเราไม่ได้ ไม่ว่าพฤติกรรมของเราที่แสดงออกมาจะมากหรือน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ หวั่นมองว่าคุณมีคนคนนี้อยู่ในหัวของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ มีไพ่ The Lovers เข้ามาด้วย บางท่านอาจจะคุยชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรา 2-3 คนอยู่ในนั้นนะ หรือไม่อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบอารมณ์ตัวเลือกทางเลือก ได้แค่เจอ ได้แค่คุย แต่ก็เจาะเข้าไปไม่ถึงหัวใจสักทีนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้มีไพ่6เหรียญ อัศวินถือดาบ The Sun แล้วก็5ดาบนะคะ น่าจะมีช่วงเวลาที่ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรหลายๆท่านอยากจะลงทุนพยายามหรือบุกเข้าไปเลย อาจจะเป็นการพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้ช่องว่างระหว่างเรากับเขาคนนั้นน่ะได้ขยับเข้ามาใกล้กันมากขึ้น แต่หวานมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณพยายามจะทำในช่วงนี้ อาจจะยังไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์มันได้ใกล้อย่างที่คุณต้องการขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันเป็นไพ่5ดาบนะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะรู้สึกถอดใจ รู้สึกเหนื่อยของคุณไปเอง เพราะว่าเขาอาจจะยังมีภาวะปิดกั้นกับคุณอยู่ก็เป็นไปได้ เดี๋ยววันจะดูให้ว่า8ดาบคืออะไรนะคะ คราวนี้มาให้8ดาบค่ะ8ดาบคืออะไรเอ่ย บางท่านอาจจะสานความสัมพันธ์กับคนที่มีชื่อเสียงหรือมีคนรู้จักค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้เวลาที่เราจะพยายามเข้าหาเขาหรือพูดคุยกับเขามันค่อนข้างยากลำบากนะคะ หรืออาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์และทำให้ยิ่งยากหนักขึ้นไปอีกก็ได้ มีไพ่6ถ้วยนะคะ ถ้าคุณถูกใครสักคนหนึ่งเขาปิดใจคุณอาจจะเกิดจากการที่เขามีความหลังครั้งเก่านะ ความหลังครั้งเก่าที่นี้อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรืออาจจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวของตัวเขาเองก็ได้นะคะ และทำให้เขามีภาวะปิดกั้นปิดใจเกิดขึ้นในช่วงนี้เนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งของคุณไพ่พลังงานหลักเขาเป็นไพ่10เหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความคิดถึงความรู้สึกผูกพัน แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย เพราะไพ่ความรู้สึกใจของเขาคือไพ่ Strength ยังมีความรู้สึกอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกของเขาอ่ะมันเต็มไปด้วยความรู้สึกเหนื่อย เพราะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันหลายๆอย่าง อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของสัญชาติ ศาสนา วัฒนธรรม อารมณ์ อายุภาษา หรืออาจจะเป็นคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย ค่อนข้างต่าง แต่ก็ตัดยากตัดเย็นตัดกันไม่ขาดสักที เหมือนยังมีแรงดูดซึ่งกันและกัน บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์นะคะ คือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขายังไม่เคยมี something อะไรกันมากมาย ยังไม่เคยคบเคยสานความสัมพันธ์กันได้แค่คุยคุยหยอดหยอดกัน บางทีคุณอาจจะไปเจอคนที่เขามีความหลังครั้งเก่า หรือว่าใครบางคนที่เขายังตัดไม่ขาด คือความสัมพันธ์อาจจะขาด แต่ความรู้สึกอาจจะยังไม่ขาด หรือความสัมพันธ์ก็ยังไม่ขาดก็เป็นไปได้นะ ที่ทำให้เขายังยึดติดอยู่ในตอนนี้ และทำให้เขายังไม่สามารถที่จะเปิดใจให้กับคุณได้เต็มที่ขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่มี something ซึ่งกันและกันหวานมองว่าเขาในตอนนี้อาจจะมีจุดที่เขารู้สึกเหนื่อยใจ เลยทำให้เขา เลือกที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองไปก่อน เพราะว่าตำแหน่งอดีตของเขาขึ้น The Fool เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเหมือนฉันก็ไม่แน่ใจเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินต่อไปทางไหน หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์ที่คาดเดาอนาคตได้ค่อนข้างยาก เลยทำให้ใครสักคนหนึ่งไม่ค่อยอยากที่จะคาดหวังหรือว่ายึดติดอะไรมากมายเนาะ ซึ่งในปัจจุบันนี้มีไพ่3ดาบกับไพ่6เหรียญเข้ามาด้วยนะคะ มีปัญหาบางอย่างที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังไม่สามารถจะแก้ไขได้ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรา 2-3 คน เป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจของเขา ขอหนึ่งไม้10เหรียญหน่อยว่า10เหรียญคืออะไรนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ส่องกันไปส่องกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ คุณรู้เรื่องราวของเขาเขารู้เรื่องราวของคุณแต่ว่าก็เงียบๆนะคะความสัมพันธ์ราบเรียบไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมาย9ดาบค่อนข้างเครียดนะคะ จริงๆเขาค่อนข้างคิดเยอะมากๆเลยแหละแต่ว่าคนคนนี้แอบติดอีโก้เหมือนกันนะเป็นคนที่มีอีโก้เป็นคนที่ทุกอย่างต้อง perfect อยากให้มันได้ดั่งใจทุกๆอย่างนะคะแต่ว่าพอไม่เป็นแบบนั้นก็เลยทำให้เครียดแล้วก็รู้สึกสับสนรู้สึกว่าฉันจะต้องทำยังไงดีกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขามีไพ่4ไม้เท้า6ไม้เท้านะคะ The Moon แล้วก็6ดาบ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะบางท่านให้อยู่ห่างไกลกันระยะทางจะมีผลกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ห่างไกลกันอาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างอ่านกันและกันไม่ออกใกล้ก็เหมือนไกลเหมือนห่างกันออกไปไกลทุกทีทุกทีมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นและเขาพยายามที่จะ อพยพออกไปจากสถานการณ์ที่ โคลงเคลงที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะจริงๆมีไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามานะคะยังมีความมั่นคงอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่แต่ว่าพอมีสถานการณ์ที่ยากลำบากเกิดขึ้นเลยทำให้เป็นความรู้สึกหนักอกหนักใจเหมือนการแบกรับทุกๆอย่างเอาไว้ ปล่อยไหมยังไม่ปล่อยหรอกค่ะถึงแม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่รู้เหมือนกันว่าจุดหมายปลายทางจะไปทางไหนจะเป็นไปได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าดูจากไพ่ของเขายังอยู่ในจุดที่ยังอยากจะประคองความยากลำบากนี้ต่อไปอยู่นะคะบางท่านที่อยู่ห่างไกลก็น่าจะมีผลอย่างมากเลยแต่ทีเนี้ยบางความสัมพันธ์ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีคู่อยู่แล้วมีเจ้าของแล้วหรืออาจจะ มีคนรักมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ก็อาจจะต้องดูให้ดีนะว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่ยังค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้หรือเปล่านะคะทีนี้หวานจะดูให้ว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณบ้างนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกร มีไพ่3ถ้วยนะคะทะเลาะกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าทะเลาะกันมีปัญหากันเขาอยากที่จะกลับมาคืนดีด้วยนะอยากจะกลับมาคืนดีกันกระชับมิตรความสัมพันธ์แต่ว่าถ้าคุณกับเขายังไม่เคยมีซัมติงกัน หวานมองว่าเขายังมองความสัมพันธ์นี้ในอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่นะยังเป็นความบันเทิงคือดีใจนะที่ได้เจอดีใจที่ได้คุยแต่ว่าอาจจะยังอยากให้เป็นสังคมเดียวกันแต่ยังไม่ได้อยากจะซีเรียสขนาดนั้นนะคะ10ถ้วย2ถ้วยนะคะ คิงถือเหรียญบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันไพ่ตะสบขึ้นควีนถือไม้เท้า หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ ก่อนหน้านี้ น่าจะมีความลึกซึ้งซึ่งกันและกันมากๆเหมือนกันเนาะมีความคาดหวังเกิดขึ้นค่ะเขามีความคาดหวังในตัวของคุณ บางทีอาจจะถึงขั้นอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวพัฒนาความสัมพันธ์ไกลๆด้วยกันเลยนะ มีความรักคุณค่ะมีความรู้สึกคลิกกับคุณมากๆเลยแต่ว่า พอสิ่งที่เขาคาดหวังอ่ะเขารู้สึกว่ามันดูจะยากจังเลยเนาะ มันดูล่องลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็ดูเหมือนจะไขว่คว้าอะไรไม่ได้สักอย่าง อย่างที่ผมบอกนะคะว่าที่ผ่านมามันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันดูไม่เห็นจุดหมายปลายทางที่ชัดเจน แล้วปัจจุบันนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะไปให้ความสำคัญหรือโฟกัสอะไรมากมายเลือกที่จะหันหลังไปโฟกัสสิ่งอื่น สนใจสิ่งอื่น สิ่งที่เขาคิดว่าเขาสามารถทำได้ ช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือความมั่นคงในชีวิตเป็นหลักนะคะ กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ มีความรู้สึกดีที่ได้เจอได้คุยกับคุณอยู่ ถ้าคุณกับเขาคบกันมี something กัน เขาก็ยังรักคุณมากอยู่นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีช่วงอะไรที่เขาดูแผ่วไปหรือ drop ไปในช่วงเวลานี้นะคะ คือคลิปนี้สามารถดูได้ทุกสถานะความสัมพันธ์เลยเพราะว่าไม่ได้แยกไว้ให้เนาะ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะแยกคุณสามารถไปดูได้ที่คลิปลายธาตุของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของคนโสด คนแอบรัก คนที่จบไปแล้วหรือไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็คนมีคู่และอันสุดท้ายคือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สามารถไปดูแยกย่อยแต่ละสถานะความสัมพันธ์ได้เนาะ ก็คลิปนี้ก็ดูรวมๆไปก่อนนะคะ ไพ่ใต้ศอกขึ้นควีนถือไม้เท้าหวานมองว่าในช่วงนี้เขาน่าจะให้ความสำคัญในเรื่องของการงานเป็นหลักเหมือนกันเนาะ การงาน การเงินความมั่นคงในชีวิต และในขณะเดียวกัน อีโก้ด้วยนะคะ ที่ให้ความสำคัญมากๆเลยในช่วงนี้ แต่กับความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณลึกๆในใจยังมีความรู้สึกที่ดีต่อคุณอยู่นะ แต่ว่า ถ้ามันมีสถานการณ์ที่ยากลำบากหวานมองว่าเขาเลือกที่จะ ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้พยายามจะแก้ไขในช่วงนี้ด้วย ขอหนึ่งใบให้คิงถือเหรียญหน่อย คิงถือเหรียญคืออะไรเอ่ย แนะนำว่าคือถ้าคุณกับเขาในช่วงนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แค่เขาดูเฉยๆไป นิ่งๆไป drop ลงไป พยายามอย่าไปจุกจิกจู้จี้ พยายามอย่าไปเล้าหรืออะไรกับเขามากมาย พยายามอย่าทะเลาะกันนะคะ อย่าให้เป็นปัญหา อย่าให้เป็นประเด็น เพราะว่าปัญหาถ้าเกิดขึ้นในช่วงนี้มันมีโอกาสที่จะเป็นปัญหายืดเยื้อ แล้วก็ส่งผลในระยะยาวได้ เพราะว่าเขาในตอนนี้เหมือนคนที่ฉันไม่เอาปัญหานะ ไม่เอาความยุ่งเหยิง ขออยู่ในจุดที่สบายตัวสบายใจดีกว่า เพราะว่าเรื่องอื่นในชีวิตก็อาจจะหนักหน่วงมากพออยู่แล้วนะคะ มีไพ่8ไม้เท้า เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการอยากจะติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ ถ้าอยู่ห่างไกลกันก็อยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอกันนะ บางท่านที่อยู่ห่างไกลและยังไม่สามารถทำอะไรได้ บางทีการที่เขาหลีกเลี่ยงคนในช่วงนี้ อาจจะเกิดจากการที่เขาพยายามดับกระหายตัวเองอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าคนคนที่เขาคาดหวังความ perfect ในชีวิต ทุกอย่างต้องได้ดั่งใจเขา แล้วพออยู่ในจุดที่ มันไม่ได้ดั่งใจแล้วจัดการเองก็ไม่ได้ด้วย ก็เลยเลือกที่จะ หยุดความคิดดับสวิตช์แล้วก็ไปโฟกัสอย่างอื่นแทนนะคะไพ่ใต้ศอกขึ้น The Wheel of Fortune ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป เดี๋ยวถึงเวลาที่สามารถทำได้ เดี๋ยวก็จะกลับมาทำเองเนาะ เดี๋ยวดูซิว่าในตอนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณบ้างนะคะ ชาวมังกร มีไพ่9ไม้เท้านะคะ เขายังคาดหวังให้คุณยังอยู่ตรงนี้นะ ต่อให้สถานการณ์ในตอนนี้หรือว่าก่อนหน้านี้มันจะยับเยินย่ำแย่หรือพังพินาศแค่ไหนก็แล้วแต่ เขายังคาดหวังให้คุณ ยังอยู่ตรงนี้ ยังมีใจที่มั่นคงในการที่จะสู้ต่อไปกับเขาอยู่นะคะ10ดาบ โอ้5ดาบนะคะ2เหรียญ หวันมองว่าจริงๆเขารู้นะว่าคุณเองก็เหนื่อยเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นที่ตัวของเขาเองก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่า อะไรหลายอย่างมันดูกลืนไม่เข้าและคายไม่ออกเลย เป็นไพ่10ดาบนะคะ บางท่านอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ เรื้อรังมานาน อาจจะสะสมที่เล็กน้อยจนค่ายอิ่มตัว หรือบางท่านอาจจะทีเดียว10ดาบแล้วก็นอนนิ่งสงบนิ่งไปเลยก็ได้ ซึ่ง เป็นไพ่5ดาบด้วยอะ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกถอดใจเหนื่อยใจหรือเป็นเขาที่ถอดใจเหนื่อยใจ เขายังหวังให้คุณยังมีพลังในการที่จะยึดมั่นถือมั่นความสัมพันธ์นี้อยู่นะ ยังอยากให้คุณพยายามประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ คงอยากจะให้คุณอดทนไปก่อนกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกร คือถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขายังไม่เคยมี something กัน แล้วคุณไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาเคยมีความหลังครั้งเก่าเพิ่งผ่านสงครามมา สิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณคงอยากจะให้คุณแบบรอก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆดีขึ้น หวังว่าเขารู้สึกคลิกกับคุณนั่นแหละค่ะ แต่ว่าใจของเขาอาจจะยังไม่พร้อมในการที่จะเริ่มต้นหรือทำอะไร อย่างเต็มที่ขนาดนั้น สิ่งที่คุณสัมผัสได้จากเขาคือคนที่ยังไม่เปิดใจ ยังมีกำแพงอยู่ ซึ่งเหมือนมองว่าเขาคงรอเวลาให้สถานการณ์หลายๆอย่างในใจของเขามันดีขึ้นนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะมีบางอย่างที่อยู่ในใจของเขาด้วยเช่นกัน และเขาเองก็อาจจะขอเวลาให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นก่อน แต่ว่าสิ่งที่เขาคาดหวังจากคุณก็คือ อย่าเพิ่งปล่อยมือจากกันไปนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ชาวมังกร คิงถือไม้เท้านะคะ เขายังไม่อยากให้คุณปล่อย แต่อยู่เฉยๆก่อนนะ อย่าเพิ่งกระโตกกระตาก อย่าเพิ่ง react อะไรมากมาย คือ อย่าเพิ่งทำอะไร อยากให้คุณมีพลังใจที่จริงจังกับเขาอยู่นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู7ถ้วย คุณคาดหวังหลายอย่างจากเขาใช่ไหมเอ่ย สิ่งที่คุณต้องการจากเขาในตอนนี้ หวันมองว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่สามารถที่จะให้อะไรคุณได้เลยนะ5ถ้วย แล้วเขาเองก็เสียใจเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่เขาไม่สามารถจะให้คุณได้ แต่เขารู้สึกคลิกกับคุณมากนะ รู้สึกดีกับคุณมาก แล้วก็รู้สึกรักคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่สานความสัมพันธ์กันอยู่ ความสัมพันธ์ที่อยู่ในระบบอะเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยได้ถึงใจคุณ แต่เขาก็คิดดีนะคะ เป็นไพ่ควีนถือดาบด้วย ทุกอย่างต้องอยู่ในเหตุและผล เขาในตอนนี้พยายามจะอยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริง ไม่เพ้อฝันล่องลอยเนาะ คือถ้าที่ผ่านมาเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้ไม่เห็นอนาคต ต่อให้มันจะ เป็นยังไงก็แล้วแต่ ก็สามารถที่จะไปด้วยกันได้ ในตอนนี้ เขาอาจจะเข้าสู่โหมดใหม่ของชีวิตของเขาอะนะคะ เป็นการน่าจะเป็นพื้นดวงของเขาที่เปลี่ยนไปด้วย มุมมองความคิดของเขาก็เปลี่ยนไป เป็นลักษณะของคนที่อยู่กับปัจจุบันและความเป็นจริงคือสิ่งที่จับต้องได้ ในตอนนี้เขาก็เลยเหมือนโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตเป็นหลัก สิ่งที่มันเป็นไปได้มากกว่า เป็นไพ่ควีนถือดาบ บางครั้งบางคราวอาจจะดูเหมือนคนที่ไม่ค่อยอ่อนหวานเท่าไหร่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้สึกนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุน ไพ่ใต้สำคัญ The World อาจจะมีบ้างในช่วงเวลาที่เขาจะอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา อาจจะไม่ได้มาอะไรกับคุณมากมาย แต่ว่าเขาก็ยัง ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวราศีมังกรสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ เดี๋ยวดูซิว่าแล้วคุณล่ะคุณอยากให้เขาทำอะไรบ้าง <laughs> ขอไพ่กับชาวมังกรหน่อยค่ะ ชาวมังกรอยากให้คนคนนั้นทำอะไรบ้างเอ่ย สามดาบ ใจมันเป็นแผลช่วยฉันแก้หน่อยได้ไหม The Lovers นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนาะ แล้วก็10เหรียญ โอเค อย่างที่ผมบอกแหละว่าใจมันเป็นแผล คุณคงอยากที่จะให้เขาทำอะไรบางอย่าง ให้คุณรู้สึกว่า มันยังมีอยู่ตรงนี้อยู่นะ ความรู้สึกดีๆระหว่างเรา10เหรียญไพ่พลังงานหลักของเขา คุณคงจะคาดหวังให้เขา เยอะกับคุณนะเนาะ ใส่เต็มกับคุณ ส่ง passion ส่งพลังให้กับคุณ ให้คุณได้คลาย บล็อกอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจของคุณน่ะ ไพ่ตาสองคน7ดาบหวานมองว่าเวลาที่คุณอยู่กับตัวเองในสถานการณ์ที่มันเป็นแบบนี้ คงจะมีบ้างที่คุณจะรู้สึกระแวง ไม่ไว้วางใจ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ คุณคงอยากจะให้เขาทำอะไรบางอย่าง ให้คุณรู้สึกว่า คุณยังมีคุณค่าสำหรับตัวของเขาอยู่ถูกไหม โอเค ทีนี้ดูแนวโน้มดีกว่าเนาะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรกับคู่ของเขาหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าถามว่าชาวมังกรในช่วงนี้จะมีรักใหม่เข้ามาไหม ยังไม่เห็นนะคะ แต่มีไพ่ The Lovers ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่หวานมองว่าคุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณยังมีภาวะปิดกั้นอยู่นะ คือมันเป็นลักษณะของการที่มันจะมีความสวนทางกันอยู่นะคะ เช่น เวลาที่มีคนเข้ามาสนใจคุณ อยากจะทำความรู้จักกับคุณ คุณอาจจะอยู่ในจุดที่อย่า ฉัน ยังไม่อยากจะเปิดใจ กับคนอื่นขนาดนั้นเนาะ หรือสองเป็นคนที่อยากจะเจาะเข้าไปในใจของใครสักคนหนึ่งกลับเจอกับสถานการณ์ที่เขาเหมือนปิดกั้นกับเรา ในช่วงนี้ก็อาจจะยังมีภาวะแบบนี้อยู่นะคะ ในส่วนของเขาถามว่าเขามีรักใหม่เข้ามาไหม จริงๆเหมือนว่าในส่วนของเขาอาจจะยังดูนิ่งๆอยู่นะ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวมากนักนะคะ อาจจะอยากโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องเงิน ความมั่นคงในชีวิตอะไรแบบนี้เป็นหลักมากกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วหวานมองว่าเขายังมี passion ยังมีพลังกับคุณอยู่ กับคนอื่นๆก็อาจจะ drop ไปในช่วงเวลาที่เขาไม่ได้อยากจะโฟกัสเรื่องความรักด้วย คนที่ยังไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายก็ไม่ได้มีความสำคัญในช่วงเวลานี้อะไรแบบนี้นะคะ แปดดาบ หลีกเลี่ยงไม่ได้นะ กับภาวะปิดกั้นปิดใจนะคะ บางท่านอาจจะมีการบล็อกการปิดกั้น การปิดใจเกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ทางโซเชียลอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นทางความรู้สึกก็ได้นะคะ ได้เจอกัน ได้คุยกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกั้นขวางความสัมพันธ์อยู่เนาะ ถ้าจากหน้าไพ่ให้ดู เหมือนถูกผลักออกไป น่าเห็นใจเหลือเกิน ควีนถือเหรียญนะคะ พูดอะไรมากก็ไม่ได้ด้วย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์สามไม้เท้า ยังรอคอยอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการรอคอยที่ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไป ให้สถานการณ์มันเป็นไป แต่ก็ยังรออยู่นะ รอคอยการกลับมาพบมาเจอกันให้อยู่ห่างไกล หรือว่ารอคอยการกลับมาคืนดีกันนะคะ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนเก่าคนไกลเนาะ The Lovers The Lovers ที่มาหลายรอบเลยนะวันนี้ ยังมี passion ต่อกันอยู่ค่ะ บางความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงเดือนนี้ก็น่าจะยังไม่ชัดเจนต่อไปนะคะจากหน้าไพ่ที่ปรากฏ ยังเป็นอารมณ์แบบตัวเลือกทางเลือกอยู่ ว่าไม่แน่ใจว่า justice ของคุณคือการพยายามที่เราจะเคลียร์ใจอะไรบางอย่างกับเขาหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกรักเขาไม่ไหวแล้วอะรักไม่ไหวแล้วจนต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เราได้สบายใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่า สิ่งที่คุณอึดอัดในตอนนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้มีหนทางที่สว่างไสวให้คุณได้ดั่งใจขนาดนั้น อาจจะต้องอดทนกับช่วงเวลาเหล่านี้ไปก่อนนะ หลายท่านที่มีลักษณะของความสัมพันธ์ปิดกั้นกันอยู่นะคะผมมองว่าก็ยังเห็นถึงการรอคอยซึ่งกันและกัน แล้วก็ยังรู้สึกมี passion ซึ่งกันและกันอยู่ แต่ว่าเป็นไพ่ควีนถือเหรียญยังอยู่ในจุดที่พูดอะไรเยอะก็จะยังไม่ได้อะไรอยู่ดีนะคะ ไพ่ใต้สองขึ้นเด็กถือดาบ ยังเป็นลักษณะของการเฝ้าคอยสังเกตการ อาจจะมีการลองทำอะไรบางอย่างแล้วรอผลว่าจะเป็นยังไง แต่อย่างที่บอกนะคะว่าผลที่ได้กลับมาก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจขนาดนั้นเนาะทีนี้เดี๋ยววันดูไพ่ after หน่อยดีกว่าว่า แล้วหลังจากนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ Chariot นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเนาะ หรือไม่คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่ทำงานงานช่าง เป็นนักบิน นักแข่งรถวิศวกร หรือคนที่ชอบความเร็วก็ได้นะคะ หรืออาจจะ ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้ Queen ถือดาบบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ Temperance นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนู แล้วก็ อัศวินถือเหรียญนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุดินมังกรผสมกัน ไพ่ใต้สำรับขึ้น5ถ้วยนะ เป็นไพ่5ถ้วยที่ถ้ายังไม่ปล่อยวางความทุกข์ในใจ อีกคนหนึ่งจะจมน้ำตายไปแล้วนะคะ โอเค ไพ่ after เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเมื่อภาวะปิดกั้นปิดใจผ่านพ้นไปแล้ว ก็จะเริ่มเคลื่อนตัวแล้วล่ะ เริ่มมีการวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่างให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ สิ่งที่พูดยากในวันนี้ สิ่งที่พูดอะไรออกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นในวันนี้หวันมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะ ผ่อนคลายมากขึ้น เป็นไพ่ควีนถือดาบ ในตอนนี้พลังเสียงอาจจะไม่ได้ดังมากพอให้ได้ยินถูกไหม ทำอะไรลงไปก็ไม่ได้ส่งผลอย่างใจที่ต้องการ แต่ว่าหลังจากนี้พลังเสียงจะดังมากพอให้ได้ยิน แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องใช้ความนุ่มนวลเข้าสู้ด้วยนะคะ ใช้ความแข็งเข้าสู้อย่างเดียว ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเหมือนกัน ต้องมีความนุ่มนวลและใช้เหตุและผลควบคู่กันไป เสียงที่อยากจะเปล่งออกมาถึงจะได้ดังมากพอให้อีกฝั่งหนึ่ง ฟังแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่สื่อสารออกมาเนาะ ทีนี้ไพ่สามไม้เท้า after เป็นไพ่ Temperance การรอคอยมีจุดสิ้นสุดค่ะ ไม่ว่าจะอยู่หรือไปก็แล้วแต่เป็นไพ่ Temperance หลายท่านที่เป็นความสัมพันธ์แบบไปไปกลับกลับเป็นความสัมพันธ์ขึ้นขึ้นลงลง มันจะมีทางออกนะคะ มันจะเป็นการที่ไม่ขึ้นไปสุด มันก็อาจจะทิ้งดิ่งลงไปเลย ในลักษณะของการที่อาจจะหนึ่งคบกันพัฒนาความสัมพันธ์กันยาวๆ หรือสองคือถ้าไม่ใช่ก็ต่างคนต่างแยกย้าย มันจะไม่ได้เป็นปัญหาเป็นความสัมพันธ์ที่ค้างคาแบบทุกวันนี้เนาะ แล้วก็มีไพ่ The Lovers After เป็น King อัศวินถือเหรียญนะคะ ในตอนนี้ ยังรู้สึกมี passion ต่อกัน แต่ว่าดูจะยังมีความยุ่งเหยิงเนาะ เพราะว่าอาจจะยังอยู่ในความคิดของตัวเองอยู่ แต่ว่าในอนาคตอะ ยังอยู่ในความคิดของตัวเองอยู่นะ แต่ว่าจะเริ่มแชร์มากขึ้น สิ่งที่คิด สิ่งที่วางแผนอยู่นะคะ จะมีการแชร์ซึ่งกันและกันมากขึ้น นั่นคือไพ่ after ที่ปรากฏขึ้นมาในวันนี้เนาะ แต่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ ชาวราศีมังกรอาจจะต้องพยายามหรี่ความฮึกเหิมของเราลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ของคุณขึ้น justice บางท่านจะมีจุดที่ฉันคิดละ ฉันต้องทำ คิดแล้วต้องทำเลยอะ่ะ เหมือนตัดสินไม่ซ้ายก็ต้องขวา คือตรงกลางไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเราอยู่แบบนี้มานานแล้วก็ได้ แต่อยากจะให้คุณใจเย็นๆนิดนึง ถ้าคุณมีลัคนาหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์หรือว่าราศีเป็นราศีตุลน่ะอยากจะให้คุณไปดูคลิปของตุลด้วย เพราะว่าไพ่ค่อนข้างคล้ายกันนะคะ ในอารมณ์ที่แบบ ฉันอยู่แบบนี้มานานแล้ว แล้วตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างปลุกฉันขึ้นมาให้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากจะให้คุณลองดูควบคู่กันไป เพราะว่าจริงๆแล้วจากหน้าไพ่อะยังไม่ค่อยอยากให้คุณฮึกเหิมมากนัก คุณอยากคุย คุณอยากพูด คุณอยากเจรจาได้ แต่อยากจะให้คุณซอฟต์นิดนึง เพราะว่าเขาในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่โอนอ่อนผ่อนตาม หรือพร้อมที่จะคล้อยตามกับคุณขนาดนั้นนะคะ แล้วถ้าเราไปทำอะไรที่มันหนักหน่วงมากจนเกินไป อาจจะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ให้มันมีปัญหาให้มันยืดเยื้อให้มันแก้ไขยากในอนาคตก็เป็นไปได้เนาะโอเคค่ะชาวราศีมังกรและลัคนามังกรและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ และท้ายนี้หวานขอฝากประชาสัมพันธ์ช่องใหม่ของหวานนิดนึงเนาะชื่อช่องว่า PiCK ME TAROT 19 นะคะ เป็นช่องที่หวานเปิดใหม่ขึ้นมาเพื่อ support ช่อง nineteentarot 19 อีกทางหนึ่งอาจจะมีการลงคอนเทนต์ที่แตกต่างจากช่องนี้ หรืออาจจะมีบางคอนเทนต์ที่คล้ายกันสอดคล้องกันอยู่เนาะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนเลยนะคะยังไงก็ฝากช่อง PiCK ME TAROT 19 ยังไงฝากกด subscribe ให้ด้วยละกันเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากที่ทำความรู้จักกันมากขึ้น ก็สามารถไปกด subscribe กันได้ที่ช่องหวานบีนะคะ ยังไงถ้าอยากจะทำความรู้จักกันมากขึ้น ก็สามารถไปกด subscribe เพิ่มเติมกันได้เลยนะ ฝากทั้ง 3 ช่องเลยนะคะ nineteentarot 19 PiCK ME TAROT 19 แล้วก็หวานบีนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย